ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับรายการอีสานบ้านเฮาไดมอนด์ไดอารี่และดิฉันจงอางครางซอดแจ้งค่ะ อยู่กับที่นี่เหมือนเดิมค่ะ บ้านสวนของเราบ้านน้อยหลังนี้สุขีจังเลย มีกระเทยอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเก็บผลผลิตกันค่ะ จะไปเก็บ ฟัก แล้วก็ไปเก็บ ฟักทอง แล้วก็ ฟักแฟงกันค่ะ ฟักแฟงแตงเต้ากันค่ะ ไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าดิฉันเห็นมันแก่แล้ว เอาไปเก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ นี่ อยากได้ไม้ กันสั่นจังเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะซื้อที่ไหน อยากได้ไม้ไลฟ์สดมาก เพราะว่าเวลาถ่ายให้คุณผู้ชมดู จะได้ไม่แบบว่าสั่น นี่ค่ะ เนี่ยลูกใหญ่ๆสองลูกเลย เนี่ยขาตั้งก็ไม่มีดิฉันจะเก็บยังไงเนี่ย แล้วมันจะไม่หล่นหรอคะนี่ เอาลองตัดเลยนะคะ โอ้หล่นแล้วค่ะ หล่นลงไปแล้วค่ะ นี่ นี่ อ่ะอีกลูกหนึ่ง อ่ะตกลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ สองลูกค่ะ นี่ ขอเก็บอุปกรณ์ก่อนนะคะ โอ้ย เปิดน้ำหยดใส่อันเนี่ย แดดบ้านเรามันแรง มันไม่เหมือนภาคใต้ ดู มังคุดดิฉันใบไหม้หมดเลย ภาคใต้เขาจะไม่มีแดดแรงแบบนี้ แล้วเขาก็จะเป็นหน้าฝน อยู่ตลอดทั้งปี แดดก็เลยไม่แรง ใบก็เลยไม่ไหม้ อันนี้ใบไหม้มาก จะฟื้นตัวได้เฉพาะหน้าฝนอีกรอบหนึ่ง ดูสิคะ สงสารมากเลย ต้องพรางแสงดูนี่ ต้องพรางแสงแบบนั้น ได้แล้วค่ะ สองลูกค่ะ ใหญ่ๆเลย ใส่ถัง โอ้โห ดูสิ เลยถังเลยค่ะ เลยถังเลย เนี่ย เนี่ย เห็นไหมคะ ใหญ่มากค่ะ ยาวมากค่ะ เก็บไว้ทำพันธุ์ค่ะ นี่ ไปต่อค่ะ ไปดูฟักทองกันค่ะ ดิฉันเห็นฟักทอง ฟักทองไม่ได้ปลูกนะคะ ฟักทองมันเกิดเอง คือแบบว่า เมล็ดมันหวานๆ มันก็เกิดขึ้นมาเองค่ะ เราก็เลยจะไปดูฟักทองกัน เมื่อวานดิฉัน ว่าดิฉันเห็นฟักทองอยู่มันแก่หรือยัง นี่ เนี่ย นี่มันอยู่ตรงนี้นี่ ดิฉันเพิ่งเห็นค่ะ นี่ เพิ่งสังเกตว่ามีฟักทองด้วย เนี่ย มันเกิดเองค่ะนู่น มันเกิดมาจากตรงนู้นแล้วมันก็เลื้อยมาค่ะ นี่มันเกิดมาจากตรงล้างถ้วยล้างชามเนี่ย เนี่ยเมล็ดมันเกิดเองค่ะ เกิดเองแล้วมันก็ขึ้นมาเองขึ้นมาเลื้อยมาเอง แต่ก่อนล้างถ้วยล้างชามอยู่ตรงนี้นี่ นี่แล้วมันมาอยู่ตรงนี้นี่ เพิ่งสังเกตว่ามีฟักทองด้วย โอ้โห สวยงามเลย โอ้ ชนกล้องชนกล้องเห็นไหมคะ ไม่มีไม้ไลฟ์สด ไม่มีขาตั้งกล้อง ไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหน ซื้อไม่เป็น แล้วก็ เนี่ย เนี่ย พอดีเลยค่ะ ทำของหวาน เออ เราจะเอาไปทำนั้นดีกว่า คุณผู้ชม เอาไปทำไอ้เอ่อ อะไรนะ สังขยาดีกว่าค่ะ นี่ สังขยาไข่ฟักทองฟักทองสังขยา ดีกว่านะคะ นี่ลูกพอดีเลยค่ะ ลูกเดียวค่ะ รู้แล้วรู้แล้วเออเดี๋ยวไปซื้อไข่มาทำสังขยาค่ะ นี่ เนี่ย เรียบร้อยค่ะ เนี่ยรกๆหน่อยนะคะ ไปค่ะไปตัดผักต่อค่ะ ตัดผัก ตัดผักเก็บไว้ทำพันธุ์ นี่ มีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยค่ะถึงไม่มีงานก็ นี่ นี่มันแก่แล้วค่ะ ตัดเลยนะคะ มา ตัดออกตัดออกมันแก่แล้ว แก่แล้วค่ะ มันแก่แล้วเนาะค่ะ เอาไปตาก ตัดไว้ตากใส่กระมังไว้ ไว้จะปลูกปีนาผักกาดวาซาบิค่ะ ผักกาดหินนี่ เห็นไหมคะ ผักกาดวาซาบิ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้จงอางด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ รักทุกท่านทุกคนเลยคิดถึงทุกท่านทุกคนค่ะ ไม่มีงานหรอกค่ะ ไม่ได้รำหรอกค่ะ เงินก็ หมดไปกับการใช้ประจำวันไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่ากับข้าวต่างๆหมดแล้วล่ะค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทนทนไปนะคะ อ่ะตัดออกเลยดีกว่านี่ นี่ ขี้ข้านไปล่ำแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย งานบ่มีแล้วก็ได้ ฮะ คิดฮอดพี่น้องอยู่กะ จักสิเฮ็ดจั่งใดต่อ เนาะค่ะเนาะ เนี่ย ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ อันนี้แก่หรือยัง เกือบแก่ ตัดออก ไม่ได้รดน้ำค่ะผักก็จะขมหน่อยช่วงนี้ไม่ได้ถ่ายผักให้คุณผู้ชมดูเพราะว่าดิฉันไม่ค่อยอยู่ คุณแม่ก็แบบว่าติดงานมีงานอุทิศส่วนกุศลอยู่บ้านตรงข้ามงานบ้านคุณป้าคุณลุงบ้านตรงข้ามกัน ก็ต้องไปช่วยงานแก นะคะก็เลยไม่ค่อยได้ มาทำสวนทำอะไร ช่วงนี้ผักก็เลยแบบว่า สลดสลดนิดนึงเฉาเฉานิดนึง ผักแก่ๆแห้งๆนิดนึง นี่ค่ะ ตัดใส่กระมังไว้แล้วก็ไปตากแดดนะคะ เดี๋ยวมันแห้งมาก็มาขยี้ เก็บไว้ทำพันธุ์ค่ะ ขั้นสมแซบค่ะคุณผู้ชมค่ะ เอาไว้ทำผักดองค่ะ ส้มผักค่ะส้มผักอร่อยมาก ส้มผักกาดหิน นะคะ เป็นผักที่ทำส้มผักอร่อย มากนะคะจงอางชอบผักแป้น ผักแป้นหรือกุยช่ายก็อร่อยค่ะแล้วก็ผักกาดวาซาบินี่อร่อย มากเหมือนกัน จงอางชอบ ชอบกิน อ่ะนี่ ตัดออกเลย เห็นไหมคะ ไม่ต้องดูหน้าจงอางหรอกค่ะดูจนเบื่อแล้วเพราะว่า ยังไงก็ไม่สวยหรอกค่ะ เมื่อเช้าดิฉันก็ไปเก็บถ้วยเก็บชามเก็บ เก็บงานช่วย พระเจ้าเมื่อคืนนี้ลำ ลำให้คนแก่ฟัง คนแก่ไม่ได้ฟังหมอลำกรนานก็เลยแบบว่า ลำซะหน่อยไม่มีหมอแคนแบบว่าลำ ใส่ซาวก็เอาดีนิดนึง คนแก่พอได้ฟังก็ พอได้มีทิปมาจ่ายค่าไฟ แต่ละเดือน ก็โชคดีไปเมื่อคืนนี้รอดตายไป ขอบคุณนะคะใครมีงานเล็กงานน้อยงานใหญ่เรียกได้นะคะไม่จ้างก็ไปค่ะไปกินข้าวค่ะ ไปกินข้าว <laughs> อาศัยไปลำอาศัยทิปหน้าเวที ไม่มีเวทีก็ ลำกับพื้นค่ะลำกับพื้น เมื่อคืนนี้ก็ลำกับพื้นค่ะ ตัดออกค่ะ ได้เต็มกระมังพอดี ก็จะได้อีกเอาใส่ขวดไว้ เวลานั้นก็เอาใส่ขวดน้ำไว้พอ ถึงฤดูกาลเพาะปลูกก็เอามาหว่านนะคะไม่ต้องซื้อเมล็ดพันธุ์ ให้ยุ่งยาก ถึงจะไม่ใช่เมล็ดพันธุ์ที่ดี เยี่ยม ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ พอกินพอ ปลูกกินได้แหละค่ะปลูกกินได้ ถึงมันจะไม่ดีเยี่ยมสักทีเดียวก็ไม่เป็นไรค่ะเราปลูกกินเนาะไม่ได้ปลูกขาย เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเอาต้นไปใส่โคน ต้นไม้ เป็นปุ๋ย ต่อ ให้คุ้มค่า เวลามาทำเกษตรแบบนี้เราก็รู้สึกโหยหวนโหยหาถึงอดีต แล้วก็ ไม่อยากพูดค่ะ ถ้าไปลำไม่ได้ก็ อยู่แบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ อย่าลืมกันนะคะอย่าลืมจงอางนะคะ รักน้อยๆนิดๆค่ะรักนานๆเหมือนเดิมนะคะ ถึงจะไม่ได้เป็นหมอลำแล้วก็ขอให้รักเหมือนเดิมนะคะ ยังคิดถึงบรรยากาศเก่าๆเหมือนเดิมค่ะ บรรยากาศ ที่เคยอยู่หน้าเวที เคยได้ถ่ายรูปเคยได้จับมือ เคยเห็นรอยยิ้ม ความอบอุ่น จากแฟนคลับแฟนเพลงที่มาให้กำลังแรงอกแรงใจ หมอลำค่ะ ไปแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ นู่น ยังเหลือเยอะอยู่นะคะนี่ นี่ค่ะที่ได้ นี่เราก็จะเอาไว้นี่เลยนะคะ เดี๋ยวมันแห้งแล้วเราค่อยมาเก็บค่ะไม่มีฝนหรอกค่ะ เนี่ยดอกผักก็ขึ้นเต็มแล้ว เดี๋ยววันนี้จะเก็บดอกผักด้วยโอ้ยอันนี้ไม่สวยเลยไม่ได้รดน้ำดูสิ ทิ้งไปเห็นไหมคะ ดิฉันปลูกแมงลักเนี่ยไม่ขึ้นเลย แมงลักนี่เป็นอะไรที่ปลูกยากมากเลยไม่ขึ้นแต่นี่เนี่ยอันนี้เกิดอยู่นี่ มะเขือเทศค่ะเดี๋ยวจะเอาไปปลูกแล้ววันนี้พอปลูกได้แล้วค่ะ นู่นมะเขือเทศเล็กๆน้อยๆ แล้วก็มีคะน้าค่ะ นี่มีคะน้านี่ เกิดนิดเดียวเองเพราะว่าไม่ได้รดน้ำ นี่อันนี้ก็เริ่มจะแก่แล้วผักชีลาวค่ะ เนี่ยอันนี้ไม่สวยเลยไม่ได้รดน้ำเหมือนกันนู่น หอมค่ะ อืม สลัดแก่หมดแล้วค่ะออกดอกหมดแล้ว ดูสิ คะน้าก็ออกดอกขาวเถือกหมดเลย นี่ ตัดออกตัดออกตัดออกตัดให้ขาดเลยชับชับชับ ตัดให้ขาดเลยชับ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  นี่ ตัดออก นี่ก็แก่อยู่นะแต่ยังไม่แก่เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แหละค่ะ เช้าเช้า